ดับร้อยบวกห้า ขอเจ๋งๆกว่านี้สักหมื่น M มาดิ มา โอ้โอ้ตอนแรกได้ พีคสุดแล้ว สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ นะครับ โอ้โห มากิจกรรมนะครับผม Christmas สองพันยี่สิบ นะครับ กับ FIFA Online สี่ วันนี้จัดเต็มให้กับคนดูเลยวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทใช้ไปเลย แลกแล้วก็ได้เหรียญคูณสอง หนึ่งหมื่น บาทจัดไปครับผม อ่า ครบแล้วฮะ คัดนักเตะปีฮอตบวกแปด ถ้าเติมครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ฝากคนดูด้วยนะครับผม ถ้ากดไลค์ครบนะฮะ ขอสักขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันนะ and Mabuhay ฟิลิปปินส์แฟนด้วยนะครับผม Hello Merry Christmas นะครับ ได้ไอคอนมาแล้วครับ รับทั้งหมด โอเค ไปเลยครับ สองร้อย เหรียญ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เต๋ามือทองอยู่แล้วครับ ไปสิครับ อุ้ย บวกเจ็ดอ๋อ มีบวกอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ บวกแปด แบบแรกมีไหม บวกแปด มีเหมือนกันอ่ะก็มีเหมือนกันนี่ อ่ะ ไปสองร้อยโอ้โห บวกเจ็ด ขอทีละร้อยบ้างนะ ทีละร้อย ทีละร้อย อึ๊บ โอ้โห ทีละร้อยก็เน่าเหมือนเดิม สองร้อยไปเลย โอ้โห บวกแปดไม่ออกครับ อ่ะทีละยี่สิบก่อน สองร้อยดิ อู้ มาแล้วครับ ได้ลุ้นบวกแปดแล้วครับ นี่ ได้ลุ้นบวกแปดแล้วฮะ แต่ไอคอนไม่ออกเลยครับ ไอคอนไม่ออกครับ อู่พัน เอ็ม โอ้โห โอเค โอเค ได้มาสองร้อย ลุ้นไปเลยครับ เก้าสิบอัน กากมากเลย พัน เอ็ม โอเค เอ๊บ จบแล้ว ไปไวเหลือเกิน หนึ่งหมื่น บาท จะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ หมื่นสามพัน โอ้โห ตอนแรกมีอยู่ สามหมื่นสอง นะ สามหมื่นสอง นะ ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ได้มาทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าโอเค คุ้ม คุ้มนะฮะ คุ้มนะ ได้เยอะอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้การ์ดอะไรดีๆมา คงแค่เป็นเงินมานะครับ เปิดการ์ดนี้ก่อนเลยครับ บวกเจ็ด เจ็ดใบไปเลยครับ ไม่ดีรอฮะ ไม่ดีรอครับ จี อาร์ บวกเจ็ดมาครับ โปรตุเกสใครฮะ ปีกซ้าย กอนซาโล ใครไม่รู้ครับผม โอ้โห โอซิลบวกเจ็ดกุนโดกันเปเล่
Okay.
เดี๋ยวขึ้นบวกแปดให้หมดเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นบวกแปดให้หมดเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นบวกแปดให้หมดเลย เดี๋ยวไม่ พวกนี้ผมไม่เปิดนะ ผมเปิดการ์ดที่แบบว่าเจ๋งๆเลยแล้วกันนะ เอ็ม ซี บวกสาม เจ็ดใบ เปิดไปเลยครับ ดาบร้อยบวกสาม เอามาเป็นคริสเตียโน บายแล้ว โดมาครับหมื่นห้า
Oh, hell
หมื่นห้าพัน เอ็ม แพงกว่า แพงกว่าไอคอนที่ผมเปิดได้ครับ นี่นะฮะ ดับร้อย <laughs> เต๋ามือทองจริงๆ โอ้โห คุ้มแล้วครับ คุ้มแล้วฮะ นี่เอาบวกสามนี่แหละบวกสาม บวกสาม ดับยี่สิบ ไปครับ ใบเดียวครับ ลุยลุย วิ่งมาแล้วครับ เบอร์เจ็ดโรนัลโด ไม่ใช่ครับ เชฟเชนโก้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ครับผม นี่ บวกสามนี่ว่าดาบห้าสิบ โดออกมาอีกสิ เปิดเลยครับสี่ใบ เปิดไปเลยครับสี่ใบ ไปแล้วฮะ เบอร์สิบเอ็ด เน็ตเวท เน็ตเวทครับ โอ้โห ไม่คุ้มเท่าไหร่วะนี้ ไม่คุ้มเท่าไหร่ เอามาเก้าสิบบวกบวกห้าดีกว่า เอ็ม ซี มาหน่อย เอ็ม ซี มาหน่อย โอ้ วี ที อาร์ มา บวกสี่ด้วย โอ้ เอามาเก้าสิบหกบวกบ้างครับ บวกห้าแน่นอน เอ็ม ซี มา เขียวเขียวมา วี ที อาร์ โอ้โห ประตู เลน่า อุ้ย stat ดีว่ะ ร้อยห้า อุ้ย ไป เอ็ม ซี ครับ ดาร์ฟห้าสิบ โดมาหน่อยเร็ว โดมาหน่อย เบอร์สิบครับ วิ่งมาแล้ว ลุสฟานิตาลอยครับ yes ดีใจทำไมเนี่ย จะดีใจทำไมเนี่ย เอามาเก้าสิบแปดบวกบ้างครับ เก้าสิบแปดบวกบ้างครับผม ไปฮะ จังหวะ โอ้โห โอ้โห ใครวะเนี่ย โซ อุ้ย แต่ร้อยห้าเหรอ เฉยๆนะ แต่ร้อยห้า เอาดราฟร้อยห้าสิบก่อน ดราฟร้อยห้าสิบ นะครับ ดราฟร้อยห้าสิบ ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นแหละครับ เบอร์สิบเอ็ด โอ้โห ชิชาริโต้ ไม่ใช่ โลซาโน่ พันเจ็ดร้อย เอ็ม โอเค ขอบคุณนะครับคุณเมย์ ขอบคุณมากนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดับร้อย บวกห้า ขอเจ๋งๆกว่านี้สักหมื่น เอ็ม มาดิ มา เบอร์ห้า ใครวะเนี่ย ฝรั่งเศส ซีดานครับ สตีซีดาน สองหมื่น เอ็ม ครับ ซีดานซีดานครับผม โอ้โอ้ตอนแรกได้โดคิดว่า peak สุดแล้ว ซีดาน peak กว่าครับผม แพงกว่าไอคอนที่เปิดได้อีกบอกเลย จังหวะนี้ไอคอนต้องมาแล้วครับ ไอคอนต้องมาแล้วครับ เต๋ามือทอง จังหวะนี้ ต้องมาแล้วครับ มา มาเข้มๆมา เอ้ย โอ้ย โอ้โห โอโกชา เกลือต่อเนื่องครับ จากใบเมื่อกี้ เห็นไหม เปิดการ์ดธรรมดาได้ดีกว่าไอคอนอีก ขอให้เป็น พี จี อาร์ แล้วกันเนาะ พี บี เอ็น เอช ดี อะไรเนี่ยอย่ามาเลย ตื่นเต้น ใช้สูตรอะไรดี สูตร สูตรเปิดแบบดิจิตอล ดิจิตอล มาแล้ว โอ้ทีทีมา บวกแปดหน่อย บราซิล บวกแปดมา เซนเตอร์แบ็ค ใครก็ได้ บวกหก อ่า
Oh.
เดียโกซิวา อ่า โอ้โห หลอก คุณหลอกดาว มา ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ต้องใช้บุญกุศลเหมือนอาจารย์ไว สูตรไหนเนี่ย สูตรไหนเนี่ย อ่า เออแตกไปหนึ่งครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็นครับ วันนี้เรากำไรแล้ว อันนี้คือ
Okay.
อันนี้คือตีเพื่อแบบว่าเอาใจคนดูนะฮะ ตีบวกแปดโชว์เลย ชิดขวาไปครับ ฟีฟ่า ดอท คอม กดสิครับ หูช้าไปนิดนึง เฮ้ย มันช้า โอ้ ตัวที่สองพันไป ดอท คอม ไปเลยทีเผลอ จะต้องติดแล้วล่ะ บวกแปด ไม่มีแล้วครับ หมดแล้ว โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์
Okay.
กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ถ้าถึง ห้าพัน ไลค์นะครับผมจะมาเปิดอีกนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ วันนี้ก็ถือว่าก็กำไรอยู่นะ ถึงแม้ว่าบวกแปดจะไม่มา แต่ว่าเรายังได้ซีดานกับโรนลโดมาก็เนี่ยครับ เนี่ยฮะจาก สามหมื่น เอ็ม ก็ตอนนี้เป็น เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับเต๋ามือทอง โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ